ครับผมก็ วันนี้ก็จะมาแชร์นะครับเกี่ยวกับวิธีการอัปเดต Zoom นะครับว่าอัปเดตยังไง ซึ่งโปรแกรม Zoom เขาจะไม่ได้auto update เหมือนโปรแกรมอื่นๆนะครับเราก็ต้องไปคลิกอัปเดตที่ตัวโปรแกรม Zoom ก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม Zoom ขึ้นมาปกติเลยครับผมก็ ให้ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็คลิกไปที่ตัวโปรไฟล์นะครับเดี๋ยวรูปหน้าตาของเรานี่แหละคลิกมาหนึ่งทีนะครับก็จะมีคำสั่งขึ้นมาด้านขวามือนะครับให้เราคลิกด้วยคำว่า check for update นะครับตรงนี้คือ คลิกปุ๊บก็จะดาวน์โหลดครับ ซึ่งตรงนี้สามารถอัปเดตระหว่างใช้งาน Zoom คือที่เราเปิดห้อง Zoom ได้ไหม ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าระบบจะไม่รองรับการอัปเดตระหว่างที่เราใช้ห้อง Zoom อยู่ คือให้เราปิดห้อง Zoom ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็อัปเดตนะครับ หรือว่าจะอัปเดตก่อนเปิดห้อง Zoom ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะใช้งาน Zoom ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถใช้ฟังก์ชันใหม่ๆ เช่น Immersive View เพิ่มเติมขึ้นได้นะครับผมก็อย่าลืมเอาไปลองใช้กันนะครับ